ดูต่อจากคราวที่แล้ว ถึงตรงนี้แหละ อาชานิโยอันว่า อาชานิยปัจจัย โหติย่อมลง วิสิทธัตเถ ในอัตว่าเลิศ ตัชชาติยา โดยชาติแห่งสัตว์ ประเภทนั้น อาชานิโยอันว่าอาชานิยปัจจัย โหติย่อมลง วิสิทธัตเถในอัตว่าเลิศ ตัชชานิยา ตัชชาติยา โดยชาติแห่งสัตว์ประเภทนั้น ตรงนี้บทเดียว อันนี้บทเดียวกันนะ อุทารนังอันว่าอุทาหรณ์ ยถาเช่น วิสิทโธ ผู้เลิศ แล้ว อส ชาติยา โดยชาติแห่งม้า อสาชานิโยชื่อว่า อสาชานิยะแปลว่า ผู้เลิศแล้วโดยชาติแห่งม้า มาดูที่บาย คำว่า อสาชานิยะประกอบรูปศัพท์มาจากอสชาติศัพท์ และวิสิทธศัพท์ลงอาชานิยปัจจัยด้วยวาศัพท์ ที่ติดตามมาในสูตรนี้นะ รู้ไหม วาศัพท์ที่ติดตามมาในสูตรนี้คือตัวไหน
วา
เพราะวาศัพท์มันเป็นอธิการในเขาตามมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวาศัพท์ในสูตรอะ ตรงนี้แหละก็เรียกว่าที่ตามมานะ และลบชาติและวิถศัพท์ด้วยปริภาษาว่า วุตถานะมัปปโยโค เพราะฉะนั้น อาชานิยปัจจัยลงหลังอสชาติศัพท์ ลงแทน อะไรครับ วิสัทธะนะ วิสัทธะและ ชาติ หลังจากนั้นก็ทำการลบ ด้วยปริภาษาสูตรว่า วุตฐานะมะปโยโคนะ ชาติกับวิถะถูกลบไปเหลือแต่อัสสะใช่ไหม เราทำการ แยกลบรวมก็เป็น อัสสาชานิยะ เขาบอกรูปวิเคราะห์ข้างต้น เป็นบทตัดทิศโดยถือเอา ว่าอาชานิยะเป็น คำปัจจัย แต่สามารถตั้งรูปวิเคราะห์เป็น บทกิจได้นะสำหรับอาชานิยะ แล้วจึง ตั้งวิเคราะห์เป็นสมาสต่อมา วิเคราะห์ว่าอาภุโส กรณากรณังชานาติติอาชานิโย อโสเอวะ อาชานิโยอาสาชานิโยนะตรงนี้ก็เป็น กิจก่อน มาจากอาบทหน้า ยาอวโพธเนในการรู้อนิยปัจจัยในอัตกตุสาธนะ เห็นไหม โดยมากลงในอัตกรรมกับ ภาวะ ตัวนี้วิเคราะห์เป็นอโสเอวะอาชานิโยอาสาชานิโย เป็นอวตรณะบุบทกรรมะธรยสมาสนะ นี่อโสเอวะอันว่า มานั่นเทียว อาชานิโยชื่อว่า เป็นอาชานิยะ อาสาชานิโย ชื่อว่าอาสาชานิยะแปลว่า หมาอาชาใน หมาอาชาในนะ รู้เหตุแล้วไม่ใช่เหตุ อย่างดังก้าเนาะ อามีอัตผู้โสผู้โสแปลว่า แรงกล้า แม้คำว่าปุริสาชานิโยก็ลง อาชานิยปัจจัยเหมือนกันมีรู้เขาว่า ปุริสชาติยาวิสิทโธปุริสาชานิโย วิสิทโธ ผู้เลิศแล้ว ปุริสชาติยาโดยชาติแห่งบุรุษปุริสาชานิโยชื่อว่าปุริสาชานิยะแปลว่าบุรุษอาชาไนย ถ้าวิเคราะห์ก็วิเคราะห์เป็น อวะ ธารณะบุบทกรรมธารสมาเนี่ย ปุริโสเอวะ อาชานิโยปุริสาชานิโยปุริโสเอวะอันว่าบุรุษนั่นเทียวอาชานิโยเป็นอาชาไนย ปุริสาชานิโยชื่อว่าปุริสาชานิยะแปลว่าบุรุษอาชาไนย ตรงนี้ก็ ลงอาชานิยปัจจัยด้วยวาศัพท์ นะ ที่ใส่เพิ่มเข้ามานะ ก็คือ เยนะวาตัวนั้นแหละ เยวาที่อยู่หลังเยนะนั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวฟิลทำตัวรูปมานะ การบ้านนะนี่ อัสสาชา นิโย เขาบอกให้หมดแล้ว บอกให้หมดแล้ว ตอนนี้ผมป่วยแล้วเดี๋ยวจะพักผ่อนอันนี้ โอเคนะอ่ะไว้ก่อน ตรงไหน ต้องทำตัวรูปเดี๋ยวให้ฟิลจัดการครับ ต่อมานะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่เข้าใจเฉย ไม่เข้าใจเฉย <coughs> อ่ะ ไม่ยากไม่ยาก ขอให้ทำบ่อยๆ เดี๋ยวมันรู้เอง ไม่เข้าใจมาถามดิ ไม่แหละไม่หรอก ไม่ใช่หรอกเขาทำไม่เป็น10 นาทีเสร็จแล้ว นะมาดูต่อนะ โยอันว่า ยะปัจจัยโหติย่อมลง อุทารานังอันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่นอคันติชานิตพังอคันยัง ตัวนี้ใส่ตัว ประธานมา สุตตังครับสุตตังอันว่าสูตร ชานิตพัง อันบุคคลพึง รู้อิติว่าอัคคังว่าเลิศ อิติดังนี้ อัคคัญยังชื่อว่าอัคคัญยะ สุตังอันว่าสูตร ใส่ปุคเลมาด้วยนะปุคเลนะชานิตพังอันบุคคลพึง รู้ อิติว่า อัคคังเลิศอิติดังนี้ อัคคัญยังชื่อว่าอัคคัญญะ เป็นชื่อว่าสูตรไงอัคคัญญสูตร ดูเลยนะ ทุยตังอันว่าความเป็น สอง คือซ้อน โหติย่อมมี อะไรหายไป อิติกับ ชนิตพังหายไป ก็ซ้อนยะหน้ายะด้วยประทเวภโว ฐาเน ในอุทธรณ์นี้นะบทว่า อัคคัญยังเนี่ยท่านประกอบเป็น รูปนปุงสกริงตามวิเศษยะคือสุตตัง ในทีฆนิกายปาฏิกวรรคหมายถึงสูตรที่บุคคล พึงทราบว่าเลิศ เพราะเป็นสูตรที่กล่าวถึงการกำเนิดโลกและจักรวาล แต่ถ้ามีการใช้รูปเป็นปุงริงก็จะมีว่า อัคคัญโย จะหมายถึง พระพุทธเจ้า อภิเทยถะ คือศัพท์ที่ ถูก อัคคัญโยระบุถึงก็คือพุทโธนะ คือพระพุทธเจ้า ที่บุคคลพึงทราบว่าเลิศ ถ้ามีรูปเป็นอิทธิลิงก็จะมีรูปเป็นอัคคัญญาโรงอาอิทธิลิงโชตกาปาด ใจมา จะหมายถึงหญิง คือสตรีที่บุคคล ทราบว่าเลิศ วิเคราะห์ได้ไหม เร็ว เนี่ย เปลี่ยนดิ เป็นอะไรเนี่ย อาคันติ เอาปรุงลิงก่อน
ชานิตโพ
อาคัน โย พุทโธ เนี่ย ยาตะโพได้ไหม เขียนได้ไหม ผมไม่เกียจเขียนชานิตโพ อิทธิลิงเวน ยาตับ พา ใช่ป่ะ อาคันติยาตโพ อาคัญโยพุทโธ อาคันติยาตพา อาคัญญาอิทธิ เอามาดูวิธีประกอบรูปศัพท์ การบ้านนะฟิวนะ ค่อยๆทำครับส่งพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ตรวจ จะเก่งนะครับ อัคคัญญะมาจาก อัคคะศัพท์กับ ยะปัจจัย ในความหมายว่า พึงทราบ ยยถานะรบอิติและ ชนิตัพพะ ในรูปเคราะห์ด้วย ปริภาษาสูตรว่าวุตฐานะมัปปโยโค เมื่อ รูปสำเร็จ ก็จะเป็น อย่างนี้ครับ อัคคะแล้วก็ยะ หลังจากนั้นซ้อนยะหน้ายะ ด้วย ประทเวภาโว ฐาเนสำเร็จรูปเป็นอัคคัญญะ มาดูนี่ใน พระโรตางคันธิ กล่าวว่าอัคคัญญะ มีรูปวิเคราะห์เป็นสมาสได้บ้าง โดยมาจากอัคคศัพท์และ อัญญศัพท์มีรูปวิเคราะห์ว่า อัญญายตีติอัญญัง อัญญายติติอัญญังนะ ตรงนี้อัญญศัพท์เนี่ย ยังไงต่อ นี่ไง อัคคังอิติ อัญญังอัคคัญญังนะ เป็นสัมภาวนา บุพบทกรรมธารยะสมาสเห็นไหม นอกจากนั้นคำนี้อาจจะ วิเคราะห์เป็นกิตตันตสมาสได้อีกว่า อาคังอิติ ชานิตพันติ อคัญญัง เสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็อธิบายว่ารูปวิเคราะห์ดังกล่าวคอยตามคำอธิบายในอัตถกถา ทีฆนิกายนะ เขาวิเคราะห์ว่าไงเนี่ย เตโขปเนเต อัคคัญญา อัคคาติชานิตภา รัตตัญญาทีฆรตังปวัตตาติชานิตภา วังสัญญาวังสาติชานิตภา เอเต อริย วังสา อันว่า อริยวงศ์ทั้งหลายเรา ตัวนี้นะ ของตัว เตเอเต อริยวังสาอันว่า อริยวงศ์ทั้งหลายเหล่านั้น ชานิตพา พึงทราบอิติว่า อัคคาเลิศ นี่ เพราะอะไร พึงทราบ นี่ชานิตพาพึงทราบอิติว่าปวตา ดำเนินไปแล้วทีฆะระตัง ตลอดราตรีนาน ชานิตพาพึงทราบอิติว่า วังสา เป็นตระกูล เห็นตรงนี้นะ ตรงนี้ผมไม่พูดนะผมดู เอาเฉพาะที่เขาอธิบายเลยเพราะนั้นบทเนี้ย เป็น สังวเนตพะ บทนี้นะ ส่วน ตรงนี้ เป็นอะไร เป็นสังวนา อธิบายเนี่ยแหละว่า เขา อธิบายความแบบนี้ เหมือนกับ ในวากยะไหม ตอนนี้แหละเขาอธิบายเนี่ยอายะปัจจัยเนี่ย เขาลงในอะไร ชานิตพะนะชานิตพะนะและอิติศัพท์เห็นไหม ตรงนี้ล่ะ นี่รัตตัญญาเนี่ย รัตตัญญาเนี่ย เขา ลงในอะไร เป็นไป เนี่ยเป็นไปเนี่ยเขาลบหมดเลยเนี่ย เป็นไปแล้วก็ตรงนี้ลบตรงนี้ เดี๋ยวสับหลังใช่ไหม เพราะนั้นเขาพอ ทำมันตัดทิศเนี่ย ศัพท์พวกนี้ถูกลบหมดเลย นี่เหมือนกันเนี่ย ของสัญญาเนี่ย ก็จะแทนตัวนี้ อิติกับชานิสภานะส่วนตัวนี้เยอะหน่อย ตัวนี้เยอะหน่อย นะฟิลนะ เพราะนั้นพิสดารครับวิจิตรตัดทิศอะ แต่ว่าเราพอเข้าใจนิดหน่อยเดี๋ยวพอ รายละเอียดอยู่ที่การสร้างคำศัพท์ ก็ให้ฟิลจัดการนะ เอาแค่นี้ก่อน เพราะฉะนั้นรูปวิเคราะห์มันเยอะมากแต่ว่า เอาแค่ไหนเอาเท่านี้พอแล้ว เห็นไหมเอาเท่านี้พอแล้วที่เขาแสดงไว้ที่เหลือเดี๋ยวเข้าไปจำแนกเอา ก็จบนะครับ ก็เสริมนะตอนนี้ปัจจัยพวกนี้เคยเจอไหม ไม่เคยเจอ มันเยอะแยะหมดปัจจัยอ่ะ ก็จบสูตรนี้ไปนะ